ตัวนี้ไม่เต็มหรือว่ามันมีฟองอากาศหรือว่าอย่างที่ ที่บอกว่าที่ติดตั้งไม่ได้กรอกอะไรเลยอะกว่ามันจะแว็กน้ำมันมาเต็มเครื่อง
ผมวิศวกรวรรณพงศ์นะครับ
ครับสวัสดีครับผมช่างฟอร์ดนะครับบริษัท V-Tech ครับ
ครับวันนี้ผมสองคนนะครับไปหน้างานกันมานะครับก็เลยว่าเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับว่า มันอาจจะเป็นทริคเล็กๆนะครับที่ทุกคนมองข้ามนะครับว่า ทำไมการติดตั้งปั๊มไฮดรอลิกทุกครั้งนะครับ ควรจะต้องกรอกน้ำมันเข้าไปในปั๊มก่อนนะครับว่ามันมีความจำเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ช่างผมอธิบายนะครับเพราะว่าช่างผมอ่ะได้เข้าไปตรวจเช็คกับทาง user นะครับผู้ใช้งานว่า ตรวจพบเจออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างอธิบายนะครับ
ครับก็จากที่ทางวิศวกรนะครับได้พาผมเข้าไป ดูงานนะครับที่หน้างานนะครับของลูกค้านะครับเราก็ได้ทำการสอบถามลูกค้าก่อนนะครับว่า ปั๊มของลูกค้าเนี่ยมันมีอาการเป็นยังไงนะครับอันนี้ทางลูกค้านะครับได้ทำการรื้อตรวจสอบเบื้องต้นไปก่อนแล้วนะครับแต่ว่าทางเราเนี่ยไปตรวจสอบแบบ ชัดเจนให้อีกทีนึงนะครับเราก็ไปตรวจสอบให้นะครับ พบว่าภายในปั๊มนะครับปั๊มตัวนี้เนี่ยเพิ่งจะติดตั้งไปได้ประมาณสัก สองถึงสาม เดือนเองนะครับ แล้วก็ส่วนปั๊มตัวนี้เนี่ยเป็นปั๊มใหม่ด้วยนะครับ คราวนี้นะครับที่เราพบเจอนะครับก็คือในส่วนของหัวนิ้วนะครับหรือว่าตัวหัวทองเหลืองของตัวพิสตันนะครับ มันเกิดการสึกหรอหนักเลยนะครับคือหัวเนี่ยแตกเลยนะครับแล้วก็ทำให้จานเอียงเนี่ยเป็นรอยด้วยนะครับ อันนี้ก็ทางเราได้ทำการอสอบถามนะครับข้อมูลในการติดตั้งนะครับ เราได้รับข้อมูลมาว่าในส่วนของการติดตั้งเนี่ย ลูกลูกค้าหรือว่าผู้ใช้งานนะครับติดตั้งเข้าไปปุ๊บเนี่ยลูกค้ายังไม่ทันได้กรอกน้ำมันนะครับก็คือเหมือนสตาร์ทให้ตัวปั๊มเนี่ยดูดน้ำมันด้วยตนเองนะครับอันนี้เนี่ยก็คืออาจจะเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้นะครับซึ่งในการติดตั้งปั๊มนะครับเราควรที่จะ กรอกน้ำมันนะครับเข้าไปในบริเวณเสื้อปั๊มให้เต็มนะครับเพราะว่าปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยเวลาที่เราสตาร์ทครั้งแรกนะครับ มันจะต้องมีน้ำมันหล่อเลี้ยงนะครับในทุกๆชิ้นส่วนนะครับไม่นั้นเนี่ยตัวชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันจะเกิดการสึกหรอในครั้งแรกนะครับ แล้วก็สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเราไม่กรอกน้ำมันเนี่ย สตาร์ทครั้งแรกเนี่ยเสียงมันจะดังนะครับดังมากเลยนะครับเหมือนปั๊มข้างในมีอะไรแตกหักนะครับ อันนี้ก็ให้ควรระวังไว้ด้วยนะครับในการติดตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็คือกรอกน้ำมันให้เต็มนะครับแล้วก็เช็คพวก O-ring ท่อดูดอะไรให้ดีอย่าให้มีอากาศนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราตรวจพบนะครับผม
ผมเกริ่นไว้นะครับว่า ทำไมถึงควรจะต้องกรอกน้ำมันนะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการติดตั้งปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ถ้าคลิปนี้มีสาระนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานบริษัท V-Tech นะครับ ได้ทำคลิปที่มีสาระดีๆกันต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ